ค่ะคุณผู้ชมคะเรามาต่อกันในช่วงที่สองของลับคมข่าวนะคะเราคุยกันถึงกรณีอุ้มบุญและกำลังจะพูดถึงกฎหมายฉบับใหม่ที่คาดว่าน่าจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้านี้นะคะถามคุณหมอประมวลกันก่อนดีกว่านะคะพรบฉบับนี้ที่จะคุ้มครองเด็กจากเทคนิคในการมีอนามัยเจริญพันธุ์ ทำไมถึงต้องเกิดขึ้นมาคะ
ผมเท้าความนิดหนึ่งนะครับ เมื่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นการประกาศแพทยสภา ออกมานะฮะว่าให้มี
ค่ะ
หลักเกณฑ์อะไรบ้าง ผู้ที่จะทำ วิชาการทางด้านนี้หรือดูแลรักษาผู้ป่วยมีวิญญาด้านนี้ สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วมา สี่สิบห้า ก็ประกาศในเรื่องของ กฎเกณฑ์ต่างๆซึ่งเกี่ยวกับ ผู้ตั้งครรภ์ ไข่อสุจิควรจะได้มาจากใครอะไรต่างๆนี่ก็มีรายละเอียดมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
นั่นก็เป็นพื้นฐาน นะพื้นฐานของ กฎหมายที่เราคิดว่ากำลังจะออก ในการร่างพระราชบัญญัติเราก็ใช้ประกาศแพทยสภาสองอันเนี่ยเป็นหลัก
ค่ะ
แล้วก็มาต่อเติมจากศึกษา ข้อมูลจากต่างประเทศ แล้วก็ความจำเป็นนะครับมาประกอบ ในช่วงดังกล่าวเนี่ยมันเกิด กรณี ตัวอย่างเกิดขึ้นสองกรณี
ค่ะ
กรณีหนึ่งก็คือว่าข้าราชการเนี่ย ไปให้คนอื่นอุ้มบุญ นะครับ แล้วก็เมื่อเด็กโตก็ ไป เบิกค่าใช้จ่าย ในการด้านสวัสดิการเช่นเจ็บป่วย
อืม
หรือค่าโรงเรียนต่างๆ
ค่ะ
กรมบัญชีกลางก็ทักท้วงบอกเอ๊ะ คนนี้ไม่เคยตั้งท้องเลย
ทำไมถึงมาเบิกได้อ่า
ทำไมถึงได้มีลูก เรื่องก็เข้าสู่กฤษฎีกาคณะหนึ่งก็กฤษฎีกาแต่ว่าบอกเขาไม่มีสิทธิ์เป็นลูกเขาไม่มีสิทธิ์เบิกได้เพราะไม่ใช่ลูก
ค่ะ เท่ากับว่าเด็กที่เกิดมาเป็นลูกของคนที่ตั้งครรภ์
กฎหมายไทยว่าอย่างนั้น
ถูกไหมคะ อืม
ว่าเป็นคนคลอด คนใดก็
ถือว่าเป็นแม่
เป็นแม่เป็นแม่คนนั้นเพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าให้เป็นจุดเป็นบุตรบุญธรรม
ค่ะ
นี่ผมไม่มีความรู้ทางกฎหมายแต่ทราบว่าบุตรบุญธรรมเนี่ยสถานภาพ ทางด้านสวัสดิการต่างสู้คนเป็นบุตรแท้ไม่ได้
ค่ะ
นะครับก็เรื่องนี้กรณีที่หนึ่งกรณีที่สองก็เกิดขึ้นที่ อีกแห่งหนึ่งก็เป็นเรื่องที่ว่าใช้อย่างนี้เหมือนกัน แล้วพอไปจดทะเบียน ก็ทางฝ่ายปกครองก็ไม่ยอมให้จด ก็ไปร้องเรียนกัน กฤษฎีกาก็ให้ความเห็นเหมือนเดิม ก็เลยต้องไปอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นกฎหมายฉบับนี้ที่ออกมาก็จะให้สิทธิ ว่า ผู้หญิงนั้นสามารถเป็นเจ้าของ ลูกได้ โดยยึดหลักของพันธุกรรม
ค่ะ
คือไข่และตัวสีนั้นเป็นเจ้าของพ่อแม่คนที่มีบุตรเองไม่ได้
ค่ะ
นะครับซึ่งในนี้ในประกาศในฉบับนี้ถ้าออกมาแล้วเนี่ย บทเฉพาะการในมาตราสุดท้ายนี้ก็บอกว่าให้ สามีภรรยา ที่ผ่านกระบวนการนี้แล้วลูกยังเป็นบุตรธรรมไปร้อง ฟ้องร้องต่อศาลได้เพื่อให้กลับมาเป็นสถานภาพเป็นลูกที่แท้จริง
อืม
นั่นก็คือปัญหา
คือเป้าหมายของพรบฉบับนี้ต้องการที่จะดูเด็กเป็นที่ตั้ง
ถูกต้องคือคุ้มครองเด็กที่เกิดมา
ใช่ไหมคะ ค่ะ
แล้วให้เกิดประโยชน์ผาความผาสุกที่สุดตกกับเด็กซึ่งใช้ว่าพรบคุ้มครองเด็กที่เกิดจากอันนี้นั่นคือหัวใจของกฎหมาย
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะซึ่ง ยังไม่รู้ตอนนี้ขั้นตอนกระบวนการอยู่ตรงไหนแล้วฮะ
ถ้าที่มาเล่ากระบวนการกฎหมาย กระบวนการกฎหมายเนี่ยเราก็ร่างกันโดยคณะอนุกรรมการร่างกฎหมายแก้ไขปรับปรุงนะของกระทรวงพมนะสำนักงาน สวัสดิภาพพัฒนาสังคมอะไรผมไม่รู้นะ ก็ใช้เวลาประมาณเกือบปีประชุมกันสามสิบสองครั้งกว่าจะได้กฎหมายนี้มาพอได้กฎหมายนี้มาเราก็
ค่ะ
ให้กระทรวงพมเนี่ย ผ่าน เข้าสู่ครม.พิจารณาครม.พิจารณาเห็นว่ามีเหตุผลหลักการที่ดีก็ส่งกฤษฎีกา นะครับพอส่งกฤษฎีกาก็ไป แก้ไขปรับปรุงคำพูด นิยามคำศัพท์อีกทีผมก็ไปประชุมกัน ปีกว่ากว่าจะได้พรบนี้ที่กฤษฎีกาเห็นชอบพรบนี้ก็กลับมาเข้าสู่ครม.สมัยรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ ทางกระทรวงก็ให้ผมไปชี้แจง พอรู้เรื่องดีมาตั้งแต่ต้นก็ไปชี้แจงก็ คณะรัฐมนตรีก็ถามผมคำสองคำในเรื่องว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเป็นเป็นไงมีความสำคัญยังไงเราก็ชี้แจงไปท่านก็บอกโอเค ก็เข้าไปรอคิวอยู่ในสภาผู้แทนราษฎร ขณะที่รอคิวผมทราบว่าเป็นร้อยๆพรบที่กำลังจะให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณา ในขณะนั้นก็วุฒิสมาชิกก็เห็นว่า ควรจะมาพิจารณาได้ก่อนเพื่อเวลาถ้าผ่านสภาผู้แทนราษฎรแล้วจะได้ไม่เสียเวลา
ค่ะ
ผมก็ไปชี้แจงในกรรมาธิการวุฒิสมาชิก เขาก็บอกว่าก็หลังจากซักไซ้ไล่เลียงถามแล้วก็ยอมรับเพราะมันเป็นเรื่องของ ทางการแพทย์และเป็นเทคนิค ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับพรรคการเมืองอะไรเลยทั้งหมดนะไม่ได้มี เสียชื่อเสียงหรืออะไรเลยก็ ก็โอเค ตกลง หลังจากนั้นก็รัฐบาลนั้น ยุบสภา
ค่ะ
เปลี่ยนแปลงทางการเมืองก็เปลี่ยนไปเมื่อเปลี่ยนรัฐบาลใหม่ขึ้นมา ก็ทางคณะรัฐมนตรีก็บอกมีกฎหมายแล้วที่ยืนยันส่วนพมก็เอากฎหมายนี้ยืนยันว่าเราไม่เปลี่ยนแปลงเพราะอันนี้ผ่านในกระบวนการมานี้แล้ว ก็ได้รับคำตอบบอกว่าต้องไปเริ่มศูนย์ใหม่ คือไปทำประชาพิจารณ์ใหม่ทำอะไรใหม่ เราก็เหนื่อยก็ไปทำประชาพิจารณ์กันใหม่ก็ถูกแล้วทั้งๆที่เราทำมาแล้วสามครั้ง
ค่ะ
จนเป็นที่ยอมรับของนักวิชาการ ทางด้านสังคมศาสตร์เรียบร้อย
มันยืดเยื้อมากเลยนะคะ
อ่าเสร็จแล้วก็กลับมา ก็ยัง อีกบอกว่ารัฐมนตรีขณะนั้นบอกว่าให้ถอนเรื่องไปก่อนเพราะไม่รู้เรื่องเรื่องนี้มายังไง ก็เรื่องก็กลับมาใหม่ แล้วเรื่องก็มาค้างจนกระทั่งถูกปฏิวัติเนี่ย
อืม
ก็เริ่มมันก็เป็นอย่างนี้ครับ
ค่ะ
และขณะนี้ก็พอเรื่องนี้เกิดขึ้นผมก็คิดว่าเป็นเป็นโอกาส
จริงๆมีมานานแล้วเพียงแต่ว่าประเด็นข่าวมันเกิดขึ้นมา
ที่ดี มีมานาน มัน ครับพอเอิญมีเรื่องอย่างนี้เกิดมันก็ทุกคนก็มาทุ่มเทว่าเอ๊ะเราไม่มีกฎหมายแต่ความจริงแล้วข้อบังคับแพทยสภานะ ถ้าผู้ประกอบวิชาชีพทางด้านนี้นะนะปฏิบัติตามนั้นนะเรื่องอย่างนี้มันก็ไม่เกิดขึ้นหรืออาจจะเกิดก็น้อยมาก
คือจรรยาบรรณสำคัญที่สุด
ถูกต้อง จรรยาบรรณสำคัญที่สุดของผู้ประกอบวิชาชีพ
ค่ะ
นะครับแต่ก็เกิดมีนักกฎหมายบางท่านก็บอกว่าประกาศของแพทยสภา ไม่มีน้ำหนักเพียงพอที่เป็นกฎหมายเพราะแพทยสภาก็ยอมรับว่าเป็นข้อบังคับ
อืม
ที่ใช้เฉพาะคนที่ประกอบวิชาชีพคือแพทย์
ค่ะ
แต่ว่าในกระบวนการมันต้องอาศัยนักวิทยาศาสตร์พยาบาลและคนอื่นเข้ามาด้วย
ใช่
ถามว่าเราจะไปเอาผิดเขายังไงก็ไม่ได้เพราะเขาไม่
ซึ่งกฎหมายฉบับนี้ถ้ามีขึ้นมาเนี่ยมันจะสามารถอุดช่องโหว่ตรงนี้ได้
คลุมหมดเลยคลุมหมดเลย
คือคนที่เป็นหญิงที่มารับจ้างด้วย
ด้วยทั้งหมดเลยโดนโดนหมดโดนหมดโดนหมด
ใช่ไหมคะ หรือว่าคนที่เป็นคนว่าจ้างด้วย
คุมหมดทั้ง
คลุมหมดอ่ะ
คุณหมอด้วย
ทั้ง
ทั้งกระบวนการ
ผู้เกี่ยวข้องทั้งผู้ดำเนินการสถานพยาบาล
ครับ
ค่ะ
ทั้งแพทย์เพราะว่ามันมีการใช้ช่องโหว่
อืม
ค่ะ
ว่าของเดิม แพทย์ไม่ใช่เป็นผู้ดำเนินการสถานพยาบาล
อืม
เป็นนักธุรกิจมาลงทุนนักธุรกิจก็ไม่อยู่ในข้อบังคับที่จะมาลงโทษ
อืม
ค่ะ
แต่กฎหมายนี้เอาหมด
ค่ะ
คุมหมด
ค่ะ ค่ะ ถามคนไม่รู้นะคะ คุณหมอแท้จริง
เดี๋ยวก่อนจะไปนั้นผมทำความเข้าใจนิดนึงนะขอโทษนะ
ค่ะ
นั่นเชิญอาจารย์
เชิญค่ะเชิญค่ะ
คืออย่างนี้ครับ ผมผมคิดว่าหลายคนที่ถามผมไม่ค่อยเข้าใจ สถานพยาบาลเนี่ยนะครับ ของรัฐก็คงไม่มีปัญหานะฮะ ของเอกชนเนี่ย กองการประกอบโรคศิลป์เป็นผู้ดูแล
ค่ะ
จะเปิดสถานพยาบาลเนี่ยเขาจะเป็นคนดูแลเรื่องสถานพยาบาลนะครับนี่นี่ต้องเข้าใจอันนั้นอัน รักษาทั่วๆไปต่างๆตามแถวคลินิกทั่วๆไป
ค่ะ
สถานพยาบาลเป็นคนดูแลนะครับกองการประกอบโรคศิลป์ผู้ดูแล แต่เมื่อมี สถานพยาบาลใดคลินิกใดต้องการจะทำเทคโนโลยีอันนี้ แพทยสภากำหนดไว้ว่า ราชวิทยาลัยสูเนี่ยต้องเข้ามาดูแล ในเรื่องที่ความเป็นพิเศษของเทคนิคนี้
ค่ะ
ตั้งแต่แพทย์ที่ประกอบวิชาชีพด้านนี้ ตั้งสถานพยาบาลก็ต้องมาดูว่าเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์พร้อมเพรียงตามมาตรฐานสากลที่ควรจะเป็นไหม
ซึ่งเรามีอยู่ สี่สิบห้า แห่งทั่วประเทศตอนนี้
ครับนี่จะเห็นว่ามันสองอันมันมันซ้อนกันอยู่
ค่ะ
นะครับต้องเข้าใจทีนี้ คนที่ประกอบวิชาชีพทางด้านนี้ ดูแลโดยแพทยสภากราชวิไลสู ดูในเรื่องคุณภาพของของเทคโนโลยีอันนี้ถูกไหมฮะแต่สถานพยาบาลนั้นดูแลโดยกองการประกอบโรคศิลป์
อืม
ความแตกต่างมันจะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ถูกไหมแพทยสภามีโทษเพียงอย่างที่คุณหมอเมธีได้พูดแล้ว นะในเรื่องว่ากล่าวตักเตือนภาคทัณฑ์เพิกถอนอะไรต่างๆเนี่ยนะ แต่ไม่มีพนักงานเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ที่จะไปดูแลไปติดตามไปลงโทษไม่ปี ถูกไหมครับ
อืม
แต่กองการประกอบโรคศิลป์ มีพนักงานเจ้าหน้าที่
ค่ะ
มีอำนาจ
อืม
ที่จะมีเจ้าหน้าที่ไปดูแลไปติดตามว่าคลินิกนี้ทำผิดหรืออะไรมันเขามีอำนาจ
ค่ะ
แต่แพทยสภาไม่มี
อืม
แพทยสภาไปดูเฉพาะเฉพาะผู้ประกอบวิชาชีพ
คุณหมออย่างเดียว
ต้องเรียนเสริมตรงนี้สิ่งที่อาจารย์ประมวลซึ่งท่านเป็นอดีตเลขาธิการแพทยสภากล่าวเนี่ยคือคือเป็นข้อเท็จจริง
ค่ะ
ซึ่งตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน คือแพทยสภาถ้าพูดตรงๆเมื่อวานท่านนายกปัจจุบันท่านกล่าวแล้วว่าคือ ไม่มีดาบ
อืม
คุมได้แต่แพทย์อย่างมากก็พักใบประกอบโรคศิลป์หรือเพิกถอน
แต่จะไปสั่งปิดคลินงคลินิกอะไร
ไม่ได้
ไม่
ไม่ได้เลย
สั่งปิดเนี่ย
ได้ไม่ได้
ไม่เกี่ยว
คนที่จะสั่งปิดเนี่ยจะเป็น
กองการประกอบโรคศิลป์
เดิมกับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ยกเป็นสำนัก
อ่าสำนัก
สถานพยาบาลและการประกอบโรคศิลป์ก็อยู่ใต้กรมสนับสนุนบริการ
โอเค ใช่
ค่ะ
สุขภาพของกระทรวงสาธารณสุข คราวนี้เนี่ยส่วนเรื่องประเด็นก็คือ เมื่อวานแพทยสภาก็โดนถามเยอะ ว่าทำไมปล่อยให้ทำอยู่ตั้งนานทำไมไม่ไปนั่นก็คือปัญหาของแพทยสภาก็คือเราไม่มีอำนาจ
ท่านสภารู้ใช่ไหมคะ
แล้วก็ได้ยินบ้างแล้วเพราะก่อนหน้านี้ก็มีคดีเวียดนาม
รู้มาก่อนไหมคะว่าเขามีกรณีนี้เกิดขึ้น อืม
เราก็ได้ยินมาบ้างแล้วก็พยายามจัดการแต่ว่า
ค่ะ
แพทย์ปัญหาของแพทยสภาหนึ่งเลยคือไม่ ไม่มีคน ที่จะไปนั่งไล่จับ
ค่ะ
แพทยสภาไม่ได้เป็นพนักงานตำรวจ
ค่ะ
เราไปไล่จับเขาไม่ได้
ค่ะ
ไปนี่โดนข้อหาบุกรุกนะฮะมันจะจะไปก็ต้องมีพนักงานเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจ
ค่ะ
ที่เข้าไปตรวจ ซึ่งแพทยสภาไม่มี
อืม
อย่างมากก็เรียกเอกสารเรียกมาให้คำปากคำเรียกไม่มาบางทีก็ทำอะไรไม่ได้
ค่ะ อืม
คือเราไม่มีดาบ งั้นตอนนี้ก็มีความคิดท่านนายกก็บอกว่ามีความคิดว่าจะขอเพิ่มอำนาจตรงนี้เพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ย
ค่ะ
เห็นว่าแม้กระทั่งเราพบว่าก่อให้เกิดความเสียหายแต่เราไปสั่งให้แพทย์หยุดระหว่างเราไต่สวนก็ยังไม่ได้
อืม
ถ้าสั่งหยุดเกิดไต่สวนออกมาแล้ว
เขาไม่ผิด
เขาไม่ผิดแพทยสภาก็โดนฟ้องเรียกค่าเสียหาย
อืม
ที่สามปีสองปีที่เขาต้องหยุดทำ
ค่ะ
หรือเขาสู้ชนะแล้วแพทยสภาแพ้
อืม
นั้นปัญหาเกิดขึ้นแม้แต่กรรมการแพทยสภาหรือคนที่มาสอบสวนก็อาจจะโดนฟ้อง
อืม
คือเราไม่มีอะไรที่มาโปรเทค
ค่ะ
คนที่จะมาทำงาน
ค่ะ
นั้นก็เลยต่อแต่ถ้าอาจจะประมวลนิดหนึ่งก็คือตอนนี้แพทยสภา โดยท่านเลขาแล้วก็ท่านรองเลขาธิการก็มีความเห็นว่า อาจจะขอเป็นก็คือถ้าพูดศัพท์ให้ทันสมัยก็บูรณาการ ก็คือ ดำเนินงาน
ปรับปรุงโครงสร้างกันใหม่หน่อย
ร่วมกับดำเนินงานร่วมกันกับกรมสนับสนุนอาจจะเป็น ดี เอส ไอ หรืออาจจะเป็นอะไรที่มีเจ้าที่มาเป็นชุดเดียวกันในเฉพาะกิจเรื่องในบางเรื่องที่เราเห็นว่า
ค่ะ ค่ะ แล้วแต่คดีไป
จำเป็น
แล้วแต่เรื่องไป
เรื่องด่วน เพราะไม่งั้นก็ ไฟไหม้แล้วค่อยมาดับไม่ทัน
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะเดี๋ยวมาว่ากันต่อนะคะคุณหมอแท้จริงคะ
ครับ
กฎหมายฉบับนี้จะคุ้มครองในแง่ของสิทธิมนุษยชนยังไงได้บ้างคะคือดิฉันพยายามพูดถึงมีหลายคนนะคะที่ที่เป็นกลุ่มความหลากหลายทางเพศพยายามที่จะสอบถามกันเข้ามาว่าเขาจะสามารถ
อือฮึ
ได้ประโยชน์หรือว่า ถ้าเขาอยากจะมีลูก
อืม
กฎหมายตรงนี้จะทำให้เขาพึ่งพาได้บ้างไหม
เออต้องแยกกันนะ
ค่ะ
คือต้องบอกว่ากฎหมายฉบับเนี้ยทำมาเพื่อคุ้มครองสิทธิของเด็ก
เพื่อเด็ก
อย่างนี้ก่อนเอาอย่างนี้ก่อนเลยเพราะตรงนี้มีความสำคัญ
ค่ะ ค่ะ
อย่างอื่นเก็บไว้ก่อน นะครับเพราะว่าถ้าแม้กระทั่งเด็กเนี่ยยังไม่ได้รับความคุ้มครองคุณจะไปให้อะไรเยอะแยะมันไม่ไม่ได้
ค่ะ
เด็กเนี่ยเกิดมา ต้องได้รับการคุ้มครองนะครับเพราะเพราะอะไรฮะ ถ้าเกิดไม่มีใครดูแลไม่มีใครเลี้ยงดูเด็กตายไหม
อืม
ตายครับ เขามีกฎหมายคุ้มครองเด็กแม้กระทั่งในโลกนี้ มีอนุสัญญาที่ทำขึ้นมาระหว่างประเทศด้วยซ้ำไป
อืม
ค่ะ
มาดูแลเรื่องเด็กโดยเฉพาะเลยครับว่าเด็กที่เกิดมาเนี่ยต้องได้รับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ายังไง เห็นไหมเด็กมีความสำคัญ เพราะเขายังไม่รู้อีหน่วยเหน่อะไรเลยต้องมีการป้อนน้ำป้อนข้าวไม่งั้นก็ตายเพราะฉะนั้นเด็กต้องได้รับการคุ้มครองต้องได้รับการเลี้ยงดู
ค่ะ
ต้องได้รับการดูแลเพื่อให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ อย่างมีคุณภาพนะไม่ใช่ทิ้งทิ้งขว้างๆมีมาตรฐานนะครับว่าต้องเลี้ยงดูอย่างไรอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยพรบตรงนี้ถึงต้องเกิดขึ้นมา
อืม
เพราะมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วครับเมื่อก่อนเนี่ยพ่อแม่ท้องนะอุ้มท้องมาเก้าเดือนเห็นไหมมีความผูกพันแต่เดี๋ยวนี้ไปหยิบมา
ค่ะ
แล้วบางทีเนี่ยพอออกมาปุ๊บให้ใครก็ไม่รู้เลี้ยงพ่อแม่ก็ไม่ได้เลี้ยงนะตามข่าวเห็นไหมคนหนึ่งท้อง ออกมาเสร็จเอ้าอีกคนหนึ่งไปเลี้ยง
อืม
แล้วแล้วคนเลี้ยงก็ไม่เคยรู้จักเด็กมาก่อนเลย
ค่ะ
แล้วคิดดูสิครับเด็กจะได้รับการดูแล ความผูกพันความรักขนาดไหนครับ เด็กต้องการนะครับเพื่อจะโตโตมาเป็นผู้ใหญ่แม้เขาอาจจะมีอะไรอะ
อืม
aggressive อะความรุนแรงความก้าวร้าวอะไรอย่างนี้
นั่นหมายความว่า หมายความว่าบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศถ้าเขาต้องการที่จะแต่งงานกันนะซึ่งประเทศไทยก็ยังไม่มีกฎหมายรองรับตรงนี้นะคะเอ่ออยากจะมีลูกด้วยกันยังทำไม่ได้
อือฮึ อ่ะ ครับ อ่ะ ไป ไปรับบุตรบุญธรรมได้
นี่คือทางออกเดียวที่ทำได้ตอนนี้
ถูกต้อง ถูกต้องก็ต้องไปเอ่อ adopt เด็กอะรับเด็กมาเป็นลูกบุตรบุญธรรม
อืม ค่ะ
ซึ่งก็มีเยอะแยะไป ในเมืองไทยพ่อแม่ที่ไม่มีลูกก็ไป
ค่ะ
รับเด็กบุญธรรมก็ได้
ค่ะค่ะค่ะอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของสิทธิของเด็กที่จะเกิดมานะคะมันมีประเด็นที่เกี่ยวข้องคือเลือกเพศเด็ก
ครับ อือฮึ อืม
นะคะ
ไม่ได้
กฎหมายฉบับนี้ก็ก็ห้ามอยู่ดี
ไม่ได้ ห้าม
คือในในตรงนี้เนี่ยนะครับขออนุญาต
เชิญ
เชิญ
หมอนิด
เชิญเชิญ
ค่ะเชิญค่ะ
ตรงนี้เนี่ยครับตอนผมเป็นเลขาธิการแพทยสภาเนี่ย มันมีคำถามมาจากกระทรวงต่างประเทศ อันนี้เขามีเวียนหนังสือทั่วทั่วโลกเลยของ ขององค์การสหประชาชาติ ว่าเห็นชอบหรือไม่ให้มีการเลือกเพศ นะครับ ก็เราก็ ตอบเข้าไปบอกว่าเรา เห็นด้วยว่าไม่ควรจะมีการแบ่งแยกเลือกเพศ ถือว่าผู้หญิงผู้ชายนั้นเท่ากัน
ค่ะ
นี่เป็นสิทธิ ก็เลยเราตกลงกับเขาว่าเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ใน ประกาศแพทยสภาก็เขียนไว้ข้อนึงจำได้ว่า ไม่ให้มีการกระทำใดๆที่เข้าข่ายว่าเป็นการลักษณะเลือกเพศ
อืม
แต่เราให้อนุญาตว่าคุณตรวจและตรวจอะไรตัวอ่อนได้ เพราะเหตุผลทางการแพทย์เพราะเหตุผลทางการแพทย์เนี่ยบางทีต้องการทราบ ว่าตัวอ่อนนั้นเป็นเพศชายหรือเพศหญิง
ค่ะ
เพราะถ้าเป็นเพศนี้เอาไปใส่ก็อาจจะถึงเด็กโตมาก็อาจจะถึงแก่กรรมตั้งแต่เด็ก
อืม
เพราะมีโรคบางอย่างที่มันเป็นอยู่
คือต้องมีข้อมูลทางการแพทย์สนับสนุน
มีข้อมูลทางการแพทย์ คือพูดง่ายๆว่าการแพทย์ต้องได้รับการยอมรับว่านั้น
ค่ะ
ทางด้านนี้พันธุศาสตร์ตรงนี้เป็นต้น
ค่ะ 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 มีอะไรเสริมไหมคะ
คือคือขยายขยายที่ท่านอาจารย์พูดจริงๆ
ค่ะ
การเลือกเพศเนี่ยห้ามทำ ในแง่คือ discrimination คือการว่าต้องการบุตรชายหรือบุตรสาว แต่สิ่งที่ท่านอาจารย์พูดก็คือ ทำได้ในกรณีที่สงสัยอย่างเช่นพ่อแม่หรือสเปิร์มหรือไข่ที่มีพันธุกรรมพ่อแม่อาจจะเป็นทาลัสซีเมียเป็นโรคบางอย่าง
อืม
ที่จะถ่ายทอดถ่ายทอดได้เฉพาะบางเพศ
อ๋อ คือถ้ามันมีอันตรายกับเด็ก
ใช่สมมุติว่าเพศชายจะเป็นโรคแต่ถ้าเป็นเพศหญิงจะไม่เป็นโรคถ้าต้องการตรวจเพื่อเหตุผลนี้อนุญาตให้ตรวจ
อื
ได้แต่ถ้าตรวจเพื่อต้องการแค่รู้ว่าเพศชายเพศหญิงเพื่อจะไปเตรียมรับขวัญหรือไปเตรียมอะไรหรือเตรียมหรือว่า
ม
อืม
เพื่อ
ซื้อของรอ
หรือเพื่อจะไม่เอาปฏิเสธ
อืม
ไม่ได้
การปฏิเสธมันแปลว่าเป็นการทำลายตัวอ่อนที่สุภาพสมบูรณ์แต่ถูกทำลายเพราะเรื่องเพศ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนการทำลายตัวอ่อน ก็คือการทำแท้ง
อืม
แต่เป็นการทำแท้งในห้องแลบ
อืม
ไม่ได้ทำแท้งในมดลูก
ครับตรงนี้เนี่ยก็ คุณหมอแท้จริงคงจะ ปัญหาก็กลับมาถามปัญหาเก่าว่าชีวิตมันเริ่มต้นเมื่อไหร่ ถูกไหมครับ
ค่ะ
ในทางการแพทย์เราก็ถือว่าไข่อสุจิเมื่อปฏิสนธิกันเรียบร้อยแล้วเริ่มแบ่งตัว ก็น่าจะชีวิตเริ่มต้น
อืม
แต่หนูเองผมก็เหมือนกันทุกคนเราต้องผ่านขั้นตอนนี้แต่มันต่อเนื่องกันนี้
กระบวนการนี้มาอืม
อย่างที่คุณหมอเมธีว่า ว่าในเมื่อการเราตรวจสอบแล้วว่าไข่ใบนั้น เป็นเพศที่ไม่ต้องการ นะครับ ถ้าหากว่าเขาเป็นโรค ก็คงจะเหมาะสมที่เราจะยุติทำลาย
ค่ะ อืม
นะถ้าไม่ไม่เพราะเหตุผลทางการนี้ มันเกิดปัญหาขึ้นแล้วจะเอาเข้าไปสมมติว่า สามีภรรยาต้องการเลือกเพศตรงไปตรงมาเลยอยากจะได้ เพศชายหรือเพศหญิง แล้วออกมามันตรงกันข้ามในความต้องการเขาแล้วก็ไปทำอะไรกับเขา
ค่ะ
พอทำมาแล้วถามว่าตัวอ่อนเนี่ยเขาควรจะมีสิทธิ์ไหม นะครับแล้วก็ตัวอ่อนนั้น มีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์หรือเปล่าโอ้โหมันคิดไปไกล
ค่ะ
เนี่ยก็ฝากอาจารย์คงขยายความนี้นะเพราะ
ได้
ได้ค่ะ
เราก็มีคิดกันพูดกันอยู่ตลอดเวลาว่า ความเป็นมนุษย์นี่ เป็นผู้ที่สัตว์ประเสริฐ
ค่ะ
เขามีศักดิ์มีสี
อืม ค่ะ
เราไปทำลายเขาเนี่ยมันเป็นยังไง
ค่ะ
ด้วยเหตุผลที่เราไม่ต้องการ แต่ถ้าเขา เราถูกทำลายไปเพราะว่าเขามีโรคติดต่อมันก็เพียง
อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง
เราก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
เพราะว่าตรงนี้ปัญหานี้ต้องน่าคิดมาก
ค่ะ
แล้วรวมไปถึงที่เรามีปัญหาเรื่องนี้นะครับว่ามันเหมือนกับว่ากำลังจะลุกล้ำเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์
อ่า
มาเกี่ยวข้องกับการค้าการอะไรที่เรากำลังพูดโอ้เป็นเรื่องไกล
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพักกันก่อนนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาเปิดที่คุณหมอแท้จริงต่อประเด็นนี้ให้หน่อยนะคะสำหรับเรื่องการเลือกเพศนะคะ กับกฎหมายฉบับใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ช่วงหน้าคุยกันค่ะ